สีขาวนะมีสีเหลืองด้วยนะเปลี่ยนได้สองสีเปรี้ยวด้วยอันนี้ ผมว่าจะไปติดไอ้ จี พี เอ็กซ์ ผมอยู่เนี่ย สวัสดีครับผมช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดวันนี้เรามีหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับเป็นติดเพิ่มเติมนะ เรียกว่าอะไรดีอะ ผมจะเอาไปติดมอเตอร์ไซค์แหละมันเป็นเหมือนไฟ daylight อะ เดี๋ยวผมจะเอาไปติดใน จี พี เอ็กซ์ นะครับ ก็ เรื่องถามว่าผิดกฎหมายไหมไม่ผิดนะเราติดใต้ไฟเราติดใต้ไฟใหญ่ผมว่าเขาน่าจะเขาน่าจะใช้กฎหมายเหมือนกับ รถยนต์นะครับช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรต้องระวังนิดนึงเพราะว่าโดนติโดนติมาเยอะ ตั้งแต่เรื่องคลิปที่ผมเปลี่ยนแต่มอเตอร์ไซค์แล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนแต่แล้วผิดกฎหมายผิดจริงๆครับ <laughs> ไม่เถียงเลยอันนี้คือติดแล้วผิดกฎหมายจริงๆเพราะว่าเขาให้หนึ่งร้อยสิบแปดเดซิเบลนะแต่ที่ผมติดมันหนึ่งร้อยสามสิบเดซิเบลมันดังเกินกฎหมายกำหนดแหละ แต่เราไม่ได้บีบพร่ำเพรื่อหรอกเราเราติดไว้เผื่อบีบในยามฉุกเฉินนะครับ ก็ก่อนที่เราจะมาเล่นกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอ่าช่อง Nut Racing Channel นะครับ ขอยอดติดตามเพิ่มอีกหน่อยเนาะเนาะขอกันหน้าด้านๆแบบนี้แหละแบบที่เราขอกันทุกคลิปแหละ รักผมน้อยๆแต่รักนานๆนะนี่พี่ยุงเขาบอกไว้เขาบอกให้เอามาใช้
ถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ช่วยกดไลค์และกดแชร์ผมด้วยนะครับโอเครักผมน้อยๆแต่รักผมนานๆนะครับ
รักผมน้อยๆแต่รักผมนานๆนะครับ
ดีมากสายันสัญญาดีมากครับ
ก็ฝากด้วยครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปกันออกมาเรื่อยๆอ่ะเรามาเข้าเรื่องเรากันดีกว่า มันจะมีสองอันมันจะมีอันนี้ที่เป็น daylight นะครับอันนี้ราคาถูกหน่อย ขายอยู่ไม่กี่ตังค์ทักมาถามแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่ามาโพสต์ขายของอีก ไม่ได้ขายของนะแต่จะสอนติด ส่วนอันเนี้ยอันนี้จะเป็น ชุดเนี้ยเขาจะเป็น ไฟตัดหมอกเลยผมเรียกไฟตัดหมอกอะใส่รถยนต์ได้นะโคตรสว่างเลยเนี้ยผมเคยไป test ในรถฮาร์เลย์ละผมเคยผมเคยใส่ในฮาร์เลย์ละ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันให้เข้าไปดูกันอ่ะเดี๋ยวผมต่อสายไฟนี้ก่อนเขามีกล่องมากล่องแยกมาให้พร้อมเลย อันเนี้ย ต่อไฟก็ติดแล้ว นี่ ดูนะ ลากสายไฟมารอแล้วเนี่ยเห็นไหม ต่อไฟก็ติดแล้วเห็นไหม นี่เออว่ะเฮ้ยหน้ามาต่อตรงนี้เนาะ แม่เดี๋ยวผมทำที่ก่อนผมจะทำตรงนี้ไว้ อัดวิดีโออย่างเดียวเลยเดี๋ยวทำไฟใส่ตรงนี้นะแม่แจ๋วแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวเอาอันนี้แหละทำเดี๋ยวจะต่อไฟไว้ อันนี้เป็นเหมือน daylight ความสว่างประมาณนี้ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะต่อให้ดู อันนี้โคตรสว่าง อันนี้เขาเป็นไฟตัดหมอกเขาไม่ใช่ daylight ละ เขามีสองสีด้วยนะตัวเนี้ย อ่านี่สีขาวนี่ผมไม่ได้หันหน้าเข้ากล้องนะเนี่ย นี่สีขาว นะมีสีเหลืองด้วยนะเปลี่ยนได้สองสีเปรี้ยวด้วยอันนี้ ผมว่าจะไปติดไอ้ จี พี เอ็กซ์ ผมอยู่เนี่ย เดี๋ยวรอรถมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนติด จี พี เอ็กซ์ ว่าติดกันยังไงนะ ถามว่าไฟไฟที่ติดอ่ะเราลากไฟจากแบตเตอรี่มาเลยได้ไหมได้นะ แต่โคตรอันตรายเลยผมจะบอกให้ เพราะว่าถ้าเราลากไฟจากแบตเตอรี่มาจ่าย ไฟมันจะต้องวิ่งจากแบตเตอรี่ไปเข้าที่สวิตช์แล้ววิ่งจากสวิตช์ลงมาที่ตัวมันแล้วถ้ามันช็อตนะมันจะไหม้ทั้งคันเพราะฉะนั้นเขาเลยใช้อันนี้ ไหนวะ <laughs> อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ขนาดอยู่หลังมือช้าๆหลังมือแท้ๆนะ นี่ เขาเลยใช้อันนี้ รีเลย์ครับรีเลย์ เดี๋ยวผมจะสอนต่อว่าต่อยังไงรีเลย์เดี๋ยวรอดูคลิปหน้า คลิปที่เราจะไปต่อกับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำงานของรีเลย์ตัวนี้ด้วย ว่าเขาใช้กันยังไงอันไหนต่ออันไหนไอ้ห้าขาหกขานี่คืออะไรยังไงรีเลย์มีรีเลย์ต่อรถมีกี่ประเภทยังไงบ้างเดี๋ยวมาคุยกันเพราะว่าผม จากเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะตอนที่มาทำงานพอเล่นรีเลย์เป็นแม่งสนุก เพราะว่าเราเรียนไฟฟ้ามาแต่เราไม่ได้เอาอะไรมาใช้เลยนะที่เขาสอนมา ขอโทษด้วยครับอาจารย์ <laughs> ถ้าอาจารย์ดูอยู่ ตอนเรียนนี่แม่ง ไม่ได้เอาอะไรมาเลยมาหาตรงนี้เอา ก็ มา มาให้ดูประมาณนี้แทนที่ว่าจะมาถ่ายวิดีโอให้ดูของนะมาเสือกมาได้ไอเดียเอานี่มาติดไฟแทนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะติดตรงนี้จริงๆเดี๋ยวจะติดฉายลงมาเลยจะได้เห็นหน้าใสๆหน่อย โอเคครับคลิปนี้เหมือนจะไร้สาระแต่ไม่ไร้สาระนะ ไม่รู้นะ ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวเราไปทำเดี๋ยวเราจะเอารีเลย์มาเล่นเดี๋ยวไปเตรียมของก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปต่อ โอเคครับไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ